รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐานทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการเรียนนอกรั้ว วันนี้อยู่กับครูนกนะคะ ที่วิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยแล้งค่ะตำบลห้วยแล้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่ปลูกสับปะรดตราดสีทองเป็นอาชีพส่วนใหญ่ค่ะ ดังนั้นเมื่อสับปะรดออกเยอะจึงทำให้เกิดปัญหาสับปะรดล้นตลาดค่ะ จึงเป็นที่มาของความร่วมมือ ระหว่างชุมชนและครูกศน เพื่อแก้ไขปัญหา เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามในรายการค่ะ
ครับผมสำหรับพื้นที่สกลอำเภอเมืองตราดก็ไม่ต่างจาก อำเภออื่นเช่นกันครับเป็นพื้นที่ทางการเกษตร ก็มีผลิตผลทางการเกษตรเยอะแยะมากมายนะครับกศนหรือสกลของเราเนี่ย ก็ให้นโยบายไปว่า อยากจะเอาทรัพยากรหรือสิ่งที่มีในท้องถิ่นมาสร้างมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้น เช่นสับปะรดตราดสีทองเนี่ย เป็นพันธุ์สับปะรดของจังหวัดตราดโดยแท้นะครับแล้วก็ปลูกได้หลายพื้นที่ครับ แล้วก็เราจะมีการมาแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้างนะครับซึ่ง ตำบลห้วยแรงเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการแปรรูปนะครับนำสับปะรดตราดสีทองมาทำผลิตภัณฑ์หรือว่าทำเป็น ลักษณะเป็น signature เช่นผ้าทอมือก็เป็นต้องเป็นลายพระราชทานลายประจำจังหวัดตราดเป็นตราดสีทองอะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับเรื่องอาหารก็มี การแปรรูปสับปะรดเช่นกันครับ ที่ชาวบ้าน ร่วมกับครูกศนสกลตำบลได้พัฒนาต่อยอดครูเราเนี่ยต้องสแกนร่วมกับชาวบ้านนะครับ สแกนว่าเอ๊ะเรามีของอะไรแล้วเราจะเพิ่มมูลค่าอะไรนะครับโดยชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีความต้องการชุมชนเขามีความสนใจที่จะพัฒนา ของเขาอยู่แล้วนะครับก็มาปรึกษากับครูเราในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างของห้วยแล้งเนี่ยทำจะผลิตไม่ทันต้องทำตามออเดอร์ทำตามจำนวนที่สั่งเท่านั้นครับเพราะว่า เราไม่ทำไม่นานเพื่อให้มีความสดและความใหม่ มาที่เรียนรู้ที่สกลจังหวัดตราดสกลอำเภอทุกอำเภอนะครับในจังหวัดตราดตลอดจนสกลตำบลนะครับทุกที่ เราสามารถเชื่อมโยงแล้วก็ลิงก์ถึงกันได้หมดนะครับตามที่ท่านสะดวกในพื้นที่ ว่าท่านจะเรียนอะไรนะครับครับผม
ก่อนอื่นนะคะสกรระดับอำเภอเมืองตราด ในพื้นที่อำเภอเมืองตราดนะคะก็คือประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพ เกษตรกรนะคะแล้วก็ในส่วนของสกรอำเภอเมืองตราดเนี่ยได้เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการจัดการศึกษาการเรียนรู้ในเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ให้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้พลาดโอกาสทางการศึกษาทั้งในพื้นที่ทั่วไปแล้วก็เรือนจำจังหวัดตราดนะคะแล้วก็ในส่วนของการส่งเสริมการเรียนรู้ในด้านอาชีพ ทางเราก็ได้มีการส่งเสริมให้ครูกศน.ตำบลได้มีการสำรวจความต้องการความพร้อมของประชาชนในพื้นที่ว่ามีความต้องการในเรื่องอะไรนะคะในส่วนของตำบลห้วยแล้งนะคะก็ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการทำสวนผลไม้แล้วก็ยางพาราเพราะฉะนั้นสับปะรดตราดสีทองเนี่ยเป็นสับปะรดที่มีคุณสมบัติคือปลูกง่ายนะคะปลูกง่ายแล้วก็ มีผลผลิตตลอดทั้งปีค่ะแล้วก็มีรสชาติ หวานอร่อยกรอบ แล้วก็ มีกลิ่นหอมแตกต่างจากสับปะรดพันธุ์อื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทางเราสกรอำเภอเมืองตราดก็ได้ให้คุณครูกศน.ตำบลได้เข้ามา พูดคุยกับชาวบ้านนะคะว่าในส่วนของตราด สับปะรดตราดสีทองเนี่ยเราสามารถนำมาแปรรูปอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็ชาวบ้านก็มีความสนใจนะคะในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการแปรรูปสับปะรดเพราะว่า ชาวบ้านเนี่ยอาชีพหลักส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพ ทำสวนผลไม้แล้วก็ยางพาราเพราะฉะนั้นก็เขาก็จะมีความสนใจนะคะที่จะ ประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะคะในเรื่องของการ แปรรูปสับปะรดตราดสีทองซึ่งเป็นสับปะรดในพื้นที่นะคะเป็นพืชเศรษฐกิจในพื้นที่ตำบลห้วยแล้งนะคะ ก็จะมีการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะแปรรูปสับปะรดโดยให้คุณครูกศน.ตำบลมาช่วยส่งเสริมสนับสนุนในส่วนนี้ค่ะเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยคุณครูกศน.ตำบลก็ได้มาประชุมประชาคมในหมู่บ้านนะคะว่าในแต่ละหมู่มีความต้องการในเรื่องของ จะให้ทางสกรมาส่งเสริมอาชีพในเรื่องอะไรค่ะเขาก็จะแจ้งความประสงค์เข้ามาเขาจะดูในบริบทของเขาอะค่ะว่าเขามีวัตถุดิบในพื้นที่อย่างไรเพื่อที่จะประหยัดในการ จัดซื้อวัตถุดิบมาเพื่อในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะก็จะมีภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็จะ มีหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่มาช่วยสนับสนุนส่งเสริมในส่วนนี้ด้วยก็คืออย่างเช่นพช.นะคะแล้วก็วิทยาลัยชุมชนกลุ่มก็ต้องสมาชิกในกลุ่มต้องมีความเข้มแข็งค่ะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ มีความสามัคคีกันแล้วก็พร้อมที่จะ รับฟังความคิดเห็นจาก ผู้มา ซื้อสินค้านะคะว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นอย่างไรได้มีการปรับแก้หลักสูตรต่างๆในผลิตภัณฑ์ของเราค่ะก็อยากจะเชิญชวนผู้ที่รับชมนะคะประชาชนทั่วไปถ้าสนใจสินค้าก็ ติดตามได้ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยแล้งนะคะ
ก็เห็น ประชาชน ชาวบ้านในกศน.ตำบลนี่แหละค่ะ ที่กศน.ตำบลดูแลอยู่อย่างเป็นของห้วยแล้งอย่างเงี้ยเราเห็นว่าเขาเนี่ยมีความ เป็นมายังไงบ้างคือเขาประสบปัญหาอะไรบ้างในแต่ละพื้นที่ค่ะทีนี้กศน.เราก็อยากถึงกับก็เข้ามาช่วยแล้วดีก็ได้รู้จักกับกลุ่มชาวบ้านเหมือนเป็นผู้นำชาวบ้านด้วยค่ะ ก็ได้เข้าพูดคุยกันก็เหมือนกับว่าตอนนั้นมีประสบปัญหาคือสับปะรดตราดสีทองราคาตกต่ำ เขาก็อยากเรามาช่วยกันทำยังไงนะให้มันมีแบบสับปะรดตราดสีทองเนี่ยมีคุณค่ามากขึ้นเหมือนกับเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้สับปะรดตราดสีทองนี่แหละค่ะก็เลยลองกันมาก่อนแรกเรื่องแรกเลยก็คือเป็นสับปะรดกวน ซึ่งมันก็ง่ายสุดนะคะก็เลยลองทำกันมาแล้วก็มันก็มีจำหน่ายได้แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆค่ะเป็นน้ำพริกเผาสับปะรด เป็นพวกแยมสับปะรดพวกนี้แหละค่ะ ก็ลองพัฒนาสูตรกันมาก็ หลายปีอยู่นะคะแล้วก็พอมาได้ปุ๊บคราวนี้เราก็เหมือนกับว่า มันด้วยสีสันของผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยเราก็เริ่มพยายามหาวิทยากร วิทยากรที่เป็นภายนอกที่เขาเชี่ยวชาญในเรื่องด้านนี้ด้านนี้ให้คำแนะนำเราได้แล้วก็เชิญเขาเป็นวิทยากรแล้วก็ให้มาร่วมกันพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะได้เห็นตั้งแต่วันแรกที่ว่าเป็นกลุ่มเล็กๆจนกว่าจะถึงเป็นกลุ่มใหญ่ที่เข้มแข็งในปัจจุบันนี้ก็ล้มลุกคลุกคลานกันมาหลายปีนะคะก็เราเริ่มกันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 ก็นานพอสมควรกว่าจะได้เข้มแข็งมาจนถึงวันนี้แล้วก็พยายาม หากิจกรรมหา ผลิตภัณฑ์อะไรมาลงให้เขาเหมือนเป็นตัวเลือกส่วนหนึ่งด้วยที่ในกลุ่มเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีผลิตภัณฑ์แค่ผลิตภัณฑ์เดียวแต่สามารถมีผลิตภัณฑ์ได้หลายๆผลิตภัณฑ์เป็นทางเลือกให้กับ ผู้บริโภคด้วยแล้วก็กว่ากลุ่มจะเข้มแข็งได้ก็อยู่ด้วยผู้นำส่วนหนึ่งเลยค่ะ ผู้นำกับครูสอนบนเนี่ยพยายามคุยกันพยายามแก้ปัญหากันในทุกๆปัญหาที่อยากที่เจอค่ะ เราพยายาม ใช่ค่ะช่วยกันคิดร่วมกันแก้ไขพยายามแก้เจอจุดนี้แล้วก็พยายามแก้ไขกัน จนกว่าจะได้เป็นผลิตภัณฑ์แล้วกลุ่มเข้มแข็งได้ขนาดนี้ค่ะ
เริ่มแรกก็ ปลูกยางพาราปลูกยางพาราแล้วก็ตอนนี้ไอ้ช่วงไอ้ยางพารามันจะ มีที่พื้นที่ที่ปลูกตรงร่องยางพารามันจะเป็นพื้นที่ว่างก็เลยปลูกเอาสับปะรดตราดสีทองปลูกเข้าไปตรงไอ้พื้นที่ว่างของยางพารา ก็สมัยนั้นปลูกกันเยอะสับปะรดตราดสีทองน่ะปลูกกันเยอะแล้วก็ยังคนยังไม่ค่อยรู้จักสับปะรดตราดสีทองแล้วพอปลูกกันเพราะคนตราดและโดยเฉพาะคนห้วยแล้งเขาจะปลูกสับปะรดตราดสีทองแซมกับยางพารามันเยอะมากแล้วคนก็ทั่วประเทศก็ยังไม่รู้จักตราดสีทอง ปรากฏว่าเวลามันออกอ่ะมันออกพร้อมกันเยอะๆมันไม่มีราคาไม่มีคนซื้อมันก็เลยขายไม่ได้เนาะขายไม่ได้มันก็เน่าทั้งแปลงทั้งสวนเนาะและสมัยนั้นเขาก็มีกวนนะชาวบ้านเขากวนกันเองอ่ะกวนสับปะรดคือไม่มีปริมาณไม่มีอะไรก็กวนเก็บไว้กินแต่ว่าการกวนอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยให้ผลผลิตอ่ะที่ว่ามันเยอะๆมันสามารถทำได้ทั้งหมดเนาะมันก็ได้ส่วนหนึ่งแต่ พอมันถูก มากๆตัวเองเนาะเป็นคนที่ปลูกเยอะแล้วก็คือแบบไม่มีใครช่วยเหลืออะไรเราได้เราก็ช่วยด้วยตัวเองก็ลองก็หันมาพอดีช่วงนั้นอ่ะยังไม่ได้ คือตัวเองอ่ะเป็นสมาชิกอบตนะแต่ช่วงนั้นยังไม่ได้เป็นเนาะก็ มาคุยกันก็คนที่ปลูกด้วยกันอ่ะเอ้เราจะทำอะไรกันดีถ้าเราทำกันตัวใครตัวมันอ่ะมันก็จะไม่มีผลเกิดประโยชน์อะไรเนาะมันจะไปขายที่ไหนเนาะใครๆก็กวนเนาะก็เลยมาคุยกันก็คนที่ว่าเนี่ยที่มาตั้งกลุ่มปัจจุบันเนี่ยเราต้องตั้งกลุ่มแล้วนะเราต้องตั้งกลุ่มแล้วนะเพราะว่าถ้าเราตั้งกลุ่มปุ๊บ มีทางหน่วยงานเนาะถ้าเราเข้มแข็งเขาก็อาจจะมาช่วยเรื่องการตลาดอะไรแล้วก็การเรื่องช่วยเรื่อง เขาเรียกว่าพัฒนาความรู้ให้กับกลุ่มของเราเนาะก็เผอิญตัวเองก็เป็นลูกศิษย์กศนเนาะลูกศิษย์กศน ก็มาได้เจอก็อาจารย์ปา อาจารย์ปาก็ เขาใจดีเนาะคือมาสอนก็เรียนจบจากม.6 จากกศนไปก็ตัวเองก็ได้ไปต่อป.ตรีก็จบป.ตรีเนาะค่ะอาจารย์ปาก็ติดตามเรามาตลอดเลยนะคะก็ถ้ามีการแปรรูปอาจารย์ปาก็จะเอาองค์ความรู้มาให้กับกลุ่มเราเขาท่านจะโทรมาถามตลอดเลยว่าต้องการพัฒนา ความรู้อะไรบ้าง ก็เริ่มมาก็เรื่อยๆเนาะก็ทำไปตอนหลังก็อาจารย์ปาว่า พี่จิ๋มกลุ่มน่าจะลองมาทำสับปะรดกวนดูแต่ว่าให้มันมีสูตรอ่ะ คือมีสูตรที่ว่ามันถาวรมั่นคงไม่ใช่หวานใช่ไม่ใช่หวานไปเค็มไปอะไรไม่เหนียวเหนียวเกินไปอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็มาสอนทำสูตรแล้วก็พอจากเสร็จจาก สับปะรดตาดกวนแล้วก็ มาทำแยมแล้วก็ตอนหลังก็มาพัฒนาเป็นน้ำพริกเผาสับปะรด น้ำพริกเผาสับปะรดเราสามารถเก็บไว้ได้เป็นปีเพราะว่าเราเคี่ยวคือใช้ความร้อนดี คุณภาพดีของความร้อนและผลิตภัณฑ์ที่เราใช้กับน้ำพริกเผาสับปะรดตัวหลักของเราก็คือสับปะรดตราดสีทองเป็นตัวหลักของไอ้น้ำพริกเผาสับปะรดแล้วก็จากน้ำพริกเผาสับปะรดก็จะมาเป็น น้ำซอสผัดเนาะก็เรียกน้ำซอสผัดอเนกประสงค์ทำจากสับปะรดตราดสีทองจากตราดสีทองของเราเนาะคือคิดกันก็กลุ่มบางทีอาจารย์ปามาก็ พี่จิมทำอะไรกันดีเนาะมันมีองค์ความรู้มาอีกแล้วเราก็คุยกันก็ตอนหลังก็มาทำน้ำคอมบูชาน้ำสับปะรดหมักชานะคะตัวล่าสุดน้ำสับปะรดหมักชาที่เราทำมาแต่ทุกตัวตอนนี้ของเราก็ได้อย.นะคะแล้วสับปะรดที่สำคัญสับปะรด ตราดสีทองของห้วยแล้งมันมีเอกลักษณ์ของเราได้ขึ้นทะเบียน GI นะคะมีเอกลักษณ์หวานกรอบไม่กัดลิ้นนะคะมันผิดจากสับปะรดที่อื่นนะคะก็ได้องค์ความรู้จากกศน.มากค่ะแล้วก็เราก็เป็นกันเองคืออาจารย์กศน.เป็นกันเองหมดทุกคนเลยค่ะไม่ว่าเฉพาะอาจารย์ปา โดยเฉพาะผอ.นะท่านน่ารักมากคือเป็นกันเองคือทุกอย่างที่ทำมาจากกศน.ทำให้เรากลุ่มเราเข้มแข็งเพราะว่าการที่ว่าทางหน่วยงานไม่ทิ้งเรานะคะไม่ทิ้งเราทำให้เราเข้มแข็งแล้วก็ไปต่อกันได้แล้วก็กลุ่มของเราก็เข้มแข็งคือภูมิใจค่ะคุณภูมิใจมากเราเป็นชาวบ้านที่แบบ ภูมิใจสกลมากที่สุดค่ะ
สับปะรดของห้วยแล้งเราเนี่ย แตกต่างจากที่อื่นนะครับคือรสชาติกรอบหวานไม่กัดลิ้นนะครับ แล้วก็ จนปลูกกันมากๆเนี่ยก็มีปัญหา ก็คือ ผลสดขายไม่ออกก็เน่าคาสวน นะครับ ก็มาคุยกันว่า ถ้าจะปล่อยให้มันเน่าคาสวนเนี่ยเรามาแปรรูปกันดีกว่านะครับ ก็ได้โดยงานรัฐเข้ามาส่งเสริมกัน ก็กวนกันทั้งจังหวัดเลยตอนที่มาเข้ากลุ่มเนี้ย ก็ยังเห็นกวนสับปะรดอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาโดยมี อาจารย์จากสกลเนี่ยแหละมาช่วยแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะฮะจนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆตามขั้นตอนตาม step ปีละผลิตภัณฑ์ปีละผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือคนนะครับเราก็ต้อง รับสมัครสมาชิกนะครับคนสมาชิกที่ มีความคิดแนวเดียวกัน มีแนวคิดแนวเดียวกัน มารวมกลุ่มกันแล้วก็แบ่งหน้าที่ไปตามความรับผิดชอบหรือตามความถนัดนะครับ เรามีการตั้งเป็นวิสาหกิจ การเป็นวิสาหกิจทุกคนก็ต้องมีความเป็นเจ้าของการเป็นความเป็นเจ้าของทุกคนก็จะต้องมา ลงทุนร่วมกันก็คือลงหุ้นนะก็มีพอประมาณ คนละเล็กคนละน้อยตามแต่กำลังเงินนะครับดังนั้นทุกคนก็จะมี ส่วนร่วมในกลุ่มอย่างชัดเจนก็คือ มีการแบ่งแยกหน้าที่ชัดเจนนะครับมีช่วยกันทำช่วยกันแล้วเสร็จแล้วก็มีการ แบ่งปันผลประโยชน์นะครับ วันนี้ทำแต่ค่าแรงเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เท่ากับค่าแรงปกติหรือตามกฎหมายแรงงานหรอกเราเพราะว่าเราทำไม่ได้ทำมาก ครับเราไม่ได้ทำมากทำเต็มเวลาอย่างเงี้ยเพราะว่าเราต้องทำสวนนะครับ การที่จะแปรรูปผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอาจจะต้องมีการนัดหมายกันล่วงหน้านะครับว่าวันนี้ มีสับปะรดสดเข้ามานะ เรามาแปรรูปกันก็ไปเตรียมวัตถุดิบแล้วก็นัดกันมาทำนะครับเป็น ชิ้นๆหรือว่าเป็นมุมเป็นล็อตๆไปอย่างเงี้ยเพราะว่าผลิตภัณฑ์เราไม่ได้ใส่สารกันบูดดังนั้นจะทำมากๆเป็นสต็อกไม่ได้นะครับเพราะว่าเราคำนึงถึง สุขภาพของคนบริโภคนะครับเพราะเราไม่ใส่สารกันบูดดังนั้นเวลาการทำเนี่ยก็จะต้องทำเสร็จปุ๊บก็ต้องใส่บรรจุภัณฑ์เลยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดสารจุลินทรีย์ปนเปื้อนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่ององค์ความรู้ต่างๆเนี่ย ก็จะได้หน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยนะครับ
ต่อจากนี้เราก็จะมาทำน้ำพริกเผาสับปะรดตราดสีทองกันนะคะ เราจะเตรียมเครื่อง น้ำพริกเผาสับปะรดตราดสีทองแล้วนะคะก็จะมีส่วนผสมก็จะมี หอมแดงกระเทียม พริกหยวกแห้งแล้วก็พริกเม็ดเล็กแห้งนะแล้วก็มาคั่วแล้วก็มา ตำให้ละเอียดเนาะให้ละเอียดพักไว้นะคะพักไว้แล้วเราก็จะมา ทำสับปะรดเนาะสับปะรดตราดสีทองเราก็จะเอามาปอกเปลือกแกะตาออกล้างให้สะอาดแล้วก็มาสับให้มันละเอียดแล้วก็เอามาปั่นอีกรอบนึงให้มันละเอียดนะให้มันเนียนนะคะเสร็จแล้วเราก็ จะมีน้ำมันนะน้ำมันเราก็จะใส่กระทะผัด แล้วก็ผัดเสร็จก็เอาน้ำพริกใส่เข้าไปผัดในกระทะเสร็จแล้วก็จะมีเครื่องน้ำตาลมะพร้าวเป็นส่วนผสมเนาะเพิ่มความหวานนิดหน่อยเพราะสับปะรดตราดสีทองจะมีความหวานอมเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกเนาะน้ำมะขามเปียกที่ว่าจะเพิ่มความเปรี้ยวให้มันแบบเปรี้ยวแบบให้มันรสกลมกล่อมนะคะเพราะ ในความเปรี้ยวของสับปะรดตราดสีทองก็จะแบบมันจะเปรี้ยวหวานๆนะคะค่ะก็จะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มการทำน้ำพริกเผาสับปะรดกันเลยนะคะค่ะ ขั้นแรกก็ เทน้ำมันนะคะ พี่หน่อยมาตรงนี้ พี่หน่อยหยิบ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะเริ่มใส่น้ำพริกนะที่เราทำทิ้งไว้นะคะ
คนให้ทั่ว
ผัดจน น้ำพริกกับน้ำมันหอมนะคะ พอหอมปุ๊บเราก็จะเริ่มใส่สับปะรด ก็ใช
ไฟ้กลาง
ปานกลางนะคะเราไม่ใช้แรงแรงก็เดี๋ยวมันจะไหม้ เราจะใช้แบบปานกลางเสร็จแล้วเราก็จะ
หอมแล้วใส่น้ำพริก
นำน้ำพริก นำสับปะรดตราดสีทองใส่ไปเลยนะคะ ใช่ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ตามด้วยน้ำมันมาน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เกลือค่ะ ก็ กระทะเนี้ยเราจะสูตรของเราจะใช้ สับปะรด2 กิโลนะคะค่ะ น้ำตาลก็อยู่จะประมาณ700 กรัม น้ำมันก็700 มิลลิลิตรนะคะค่ะเกลือก็อยู่ประมาณ50 กรัมค่ะ
อันนี้ด้วยนะ
ค่ะน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย700 กรัม
ที่ถ้วยเมื่อกี้
ใส่ไปหมดเลยเดี๋ยว
ใส่หมดเลยไงก็กะไว้แล้ว
แล้วก็เราจะมีน้ำเพิ่มน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ น้ำพริกเผาสับปะรดเรา จะทานแบบคนที่ว่ารักษาสุขภาพทานได้นะคะเพราะว่าเราใช้น้ำมันรำข้าวที่ว่าไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะค่ะแล้วใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะน้ำตาลมะพร้าวไม่ใช่น้ำตาลปี๊บค่ะก็จะเติมแค่น้ำตาลทรายนิดหน่อยกันเขาละเติมเพื่อกันแบบกันเสียกันบูดนะคะค่ะเพราะว่าเรามันจะมีความหวานของสับปะรดตราดสีทองอยู่ในตัวค่ะ อันนี้เราจะใช้เวลากวนประมาณ1 ชั่วโมงนะคะค่ะ1 ชั่วโมง แล้วน้ำพริกเผาพอเราทำเสร็จปุ๊บเราจะเอามาทานกับขนมปังก็อร่อย กับข้าวเกรียบก็อร่อยค่ะ กินก็ไข่ดาวไข่เจียวได้หมดค่ะกินก็ผักน้ำพริกเป็นผักเป็นอะไรได้หมด สามารถเอาไปทำปลาราดพริกผัดก๋วยเตี๋ยวได้หมดค่ะก็ได้เวลาประมาณชั่วโมงนึงแล้วค่ะสับปะรดน้ำพริกเผาสับปะรดเราก็สำเร็จขึ้นมาแล้วนะคะก็ได้มาแบบนี้นะคะที่สับปะรดน้ำพริกเผาสับปะรดค่ะ ค่ะแล้วน้ำพริกเผาสับปะรดสามารถทานกับอะไรได้บ้างนะคะที่เราเตรียมไว้ให้ก็จะมีขนมปัง ข้าวเกรียบทานกับผักนะคะผักลวกผักดิบอะไรได้ทั้งนั้นค่ะที่ว่าทานกับน้ำพริกเผาสับปะรดเรานะคะ
ปิดแล้วป่ะ
ขอบอกเลยค่ะอร่อยอย่างนี้เลยนะคะสุดยอดค่ะแล้วก็นี่ค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูเนาะน้ำพริกเผา เอามาทำผัดไทยนะคะให้ทุกท่านทานนะคะ น้ำพริกเผา
นี่บอกใช้เส้นครึ่งกิโล
น้ำพริกเผาใส่ลงไป
เอาเส้นมาครึ่งกิโล
เป็นเส้นค่ะเส้นเล็ก เส้นเล็กเราก็ต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะคะให้มันเส้นมันนิ่มนะคะ
ขอน้ำ ไม่ต้องคนแล้วคันนี้ไม่ต้องคนเขาก็คนช้าๆได้นะ
น้ำพริกเผาว่าเราอ่ะอิสลามทานได้นะคะคือเพราะว่าเราไม่มีเนื้อสัตว์เนื้ออะไรใช่เราใช้แบบธรรมชาติ เมื่อเราเส้นนุ่มได้ที่แล้วเราก็ตามด้วยเชโป๊สับนะคะ ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ ตามด้วยเต้าหู้ทอดค่ะเต้าหู้ทอด ไข่ ตามด้วยไข่ค่ะที่เราเจียวไว้ ก็เดี๋ยวเราโรยด้วยถั่วงอกนะคะ เดี๋ยวเราตามด้วยต้นกุ้ยช่ายค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยถั่วลิสงค่ะ เสร็จสิ้นค่ะตอนนี้เราก็ทานได้เลยนะคะ
ค่ะจะใหม่
เสร็จค่ะ
เอาลงไม่ไม่ก็ไม่ไปไม่ก็ไม่ไป
แล้วเดี๋ยวก็ ทาน ค่ะนี่ก็ผัดไทยที่เรานำทำจากซอสผัดอเนกประสงค์สับปะรดตราดสีทองนะคะค่ะก็อร่อยมากนะคะสามารถทำได้หลายอย่างนะคะอันนี้เราโชว์คือผัดไทยให้ดูนะคะผัดไทยสามารถกินกับผักถั่วงอกเนาะกุ้ยช่ายแล้วก็มีดอกกล้วยอะไรเราก็สามารถมาทานกับผัดไทยนะคะ และซอสน้ำพริกเผาสับปะรดของเราก็สามารถเอามาทำปลาราดพริกผัดหอยลายใส่ต้มยำผัดมาม่าอะไรที่ว่านักศึกษาอะไรที่เขาแบบใช้ความสะดวกสบายใช้ซอสผัดอเนกประสงค์ของเราได้นะคะค่ะทำได้เยอะหลายเมนูกินกับสลัดผักก็ได้ค่ะไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะคนที่รักษาสุขภาพไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะเพราะไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะค่ะ
ท่านผู้ชมคะนี่คือผัดไทยจากซอสอเนกประสงค์สับปะรดตราดสีทองค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะนอกจาก ซอสอเนกประสงค์สับปะรดตราดสีทองแล้วของเรายังมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกนะคะอย่างเช่นน้ำพริกเผาค่ะที่ทำจากสับปะรดตราดสีทองค่ะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะสามารถติดตามได้ทางช่องทางของเพจสกลระดับอำเภอเมืองตราดได้นะคะสำหรับวันนี้รายการเรียนนอกรั้ว หมดเวลาแล้วค่ะคุณนกและทีมงานขอตัวลาไปทานผัดไทยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ